ก็ขัด ขัดตัว skim หน่อยอะไรหน่อย ตรงนี้นะครับที่จะแตะไว้อย่างตัวเนี้ยซีลซิลิโคนเพิ่ม
ครับผม
ซิลิโคนมันหายไป
ครับ
เนี่ยพวกรอยต่างๆพวกนี้ก็อยู่รวมอยู่ในรายการเลยทีเดียว ยังไม่ดูกระจกล็อกได้เปล่านะช่วยสำรวจทีบางบานผมดูแล้วล็อกไม่ได้ครับ double lock บานเนี้ยล็อกไม่ได้
ได้ครับ
แล้วก็จะมีผนังภายนอกเดี๋ยวไปดูกัน นะครับในส่วนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกรอยต่อรอยอะไรต่างๆเดี๋ยวเวลานั้นน้ามีการซีลรอยรอยเส้นเล็กๆพวกนี้ไหม
พี่บัสดับเพลงก่อน ปิดก่อน จะได้ยินในคลิปเลย
ก็เดี๋ยวให้เขาขัด ขัดหมดแล้วก็เก็บที
เออใช้อะไรใช้แดบหรือใช้ซิลิโคน
เอ่อจะเป็นไอตัว skim ของของ พี โอ เอ
skim พี โอ เอ ยืดหยุ่นไหม
ไม่ยืดครับ
ไงดูเก็บรายละเอียดรอยต่อ
แต่ข้าง แต่ข้างในของเขาจะเป็นซิลิโคนของของไอตัวหน้าต่าง
อ่ะแต่ตัวรอยเส้นพวกนี้ไง มันจะเก็บหมดไหมเท่านั้นแหละ
ครับเดี๋ยวให้เขาเก็บให้หมด
โอเค นะครับปลั๊กไฟโอเค
แต่
สายครบ
แต่ไม่ตัดนะ
เดี๋ยวตรงนู้น ไม่ตัดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตรงนู้นนะครับตามมุมตามอะไรต่างๆเฟรมตรงนี้
ครับผม
นะครับรายละเอียด ซิลิโคนต่างๆรอยร้าวตรงนี้ ของโครงการน้ำมีรับประกันหนึ่งปีไหมครับ
ครับมี
หนึ่งปีอย่างเช่นผมสามารถขอเก็บรอยร้าวเก็บสีเนี่ยได้กี่ครั้ง สองครั้งไหมหกเดือนสิบสองเดือน
ครับ
นับจากวันโอนหรือนับนับจากวันเซ็นรับบ้าน
นับจากวันโอน
แล้วถ้าสมมติว่าวันโอนเนี่ยสมมติผมโอนตรงเนี้ยแต่บ้านยังสภาพนี้ ผมก็ขาดทุนนี่นะอีกสามเดือนนะเก็บเสร็จเนี่ย แล้วผมทำไงอ่ะ
คือ เอกสารเขาเป็นอย่างนั้นครับลูกค้า
อ่าเดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดเอกสารอีกทีหนึ่งเพราะอย่างนั้นผมก็หมดประกันไปอีกสามเดือนเพราะผมยังเข้าอยู่ไม่ได้สามเดือนแล้วเวลานั้นพอผมเข้าอยู่ปั๊บอ้าวคุณเริ่มนับตั้งแต่ผมโอนผมก็แย่เลยดิ นะครับรอยร้าวตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตามมุมนี้ก็คือรอยร้าวนะครับ ฝั่งนี้คือรอยร้าว อันนี้ก็เป็นรอยต่อรอยอะไรต่างๆซึ่งต้องเก็บรายละเอียดใหม่ทางนู้นคราบเหลืองนะครับ
ครับ
ท่อไม่รั่วเนาะ ถ้ารั่วน่าจะเขียวไม่น่าเหลืองงี้สีน่าจะกิ้งไม่ชน ตัวมุมต่างๆนะครับเฟรมพวกนี้ ตัวนี้ มัน น้องเขาบอกแต่ว่าเก็บทาสีเองงั้นก็ดูเก็บรายละเอียดทาสีโซนตรงนี้เก็บผิวให้ใหม่แล้วกัน
ใช่ครับ
เพราะทั้งหลังที่ทาให้ผมแต่ในครัว
ครับ
นะ เนี่ยครับเก็บรอยต่อต่างๆตัวนี้ผม
ครับ
มันคืออะไร
เอ่อน้ำดีของตัวเครื่องซักผ้า
แล้วผมจะเปิดยังไงถ้ามันเป็นสภาพเช่นนี้เพราะฉะนั้นกระเทาะแต่งขอบให้ผมสามารถไขออกมาเองได้อะไรได้ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ
เดี๋ยวผม ครับเดี๋ยวผมควันไว้ให้
อ่ากว้านรูขอบตรงนี้ให้สามารถเอาคีมมาจับอะไรมาจับแล้วไขออกเพราะยังไงเดี๋ยวเขาต่อเติมเขาทำซิงค์ทำอะไรเขาจะได้ทำกันง่ายๆ
ครับ
ตัวนี้ก็คือเก็บสีเก็บรอยต่อต่างๆนะครับ
ครับผม
ไฟผมถามเรื่องไฟหน่อย ขวามือ ไฟอะไรบ้าง
เอ่อแสงสว่างภายนอก
อันนี้
เอ่อปลั๊กชั้นล่าง
ปลั๊กชั้นล่างทั้งหมด
ใช่ปลั๊กชั้นล่างอันนี้ปลั๊กชั้นบนจะอยู่นี่
ปลั๊กชั้นล่างถ้าเอาตัว test ไอตัวเสียบมาแล้วกดมันต้องตัดใช่ไหม
ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ ตัวกดไฟอยู่ไหนครับตัว test ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองอันนี้อันนี้ถือเป็นปลั๊กชั้นล่างเนาะ
ครับ
สองร้อยสามสิบสี่ กดแล้วมันก็ไม่ตัด
ครับ
แล้วถ้าไปกดชั้นบนมันจะตัดไหม
ไม่แน่ใจครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาเอาอุปกรณ์เข้ามา test ดู
น้องเขาไปนานแล้วนะเขา
ไม่ไม่เขาไม่ได้มาวันนี้
อ๋อ
เขาเขามาทำงานทุกวันพรุ่งนี้ผมให้เขา test ให้ผมอยู่
อ่างั้นเดี๋ยวค้างรายการนี้กันไว้ว่าทำไมมันถึงไม่ตัด
ก็เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวลูกค้ามาอีกทีหนึ่งก็ test ให้ดู
เพราะตัวนี้ถ้ากดตัวเนี้ยกดแล้วมันตัด
ครับ
แต่ทำไมเมื่อใช้ตัวเช็คแล้วมันไม่ตัด
ครับ
นะครับ ไฟแอร์ไฟอะไรไม่ได้เช็คนะครับคิดว่าคงไม่มีปัญหา อ่ะมาดูในห้องน้ำ ตรงรอยต่ออะไรพวกนี้เก็บ เก็บไหม
ได้ได้
เออแต่ตัวเนี้ยผนังมันเกิน
ก็เดี๋ยวให้เขาขัดออก
ขัดออกอะไรออกให้มันพอดีตัวนี้มีการทำความสะอาดหรือเคลือบมากกว่านี้ไหมครับ
เอ่อตัวนี้จะไม่ได้เคลือบครับ
ไม่ได้เคลือบงั้นเช็ดทำความสะอาดให้ผมหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับสีอะไรที่มันหยดสีน้ำมันที่มันหยดลงมา เนี่ยครับดู ตัวนี้ไม่เสมอกัน
อ่ะ
มันจะแก้ยังไงได้
เดี๋ยวให้เขาปรับใหม่
อ่ะถ้าเขาปรับใหม่ วงกบชิ้นนี้เอาของบานอื่นมาใส่ คนละสีกัน
อ๋อครับ
เพราะน้ำไม่ทาสีให้ผมถ้าทาสีผมก็ไม่ซีเรียส
ได้ได้
แต่ผมไม่ทาสีปั๊บเอามันคนละชิ้นกัน ในห้องน้ำอ่ะคุณน้าเชิญนะครับเข้ามาเข้ามา ตัวนี้เป็นสแตนเลสเนาะขัดทำความสะอาดให้ผมที่สนิมกินแล้ว
ครับ ครับได้
ตัวนี้ก็คือตามมุมรอยต่อต่างๆเก็บทำความสะอาดนะครับซีล
อ่า ครับสี่
ยาแนวห้องน้ำช่วยคลีนให้ผมนิดนึง
ครับ
เนี่ยมีรอยตะเข็บฝ้าแตกอยู่ตรงนี้น่าจะใช้แดบหรือซิลิโคนในการรูดเก็บงาน
อืม
ทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็น ทำความสะอาดพวกยาแนวสีอะไรต่างๆที่มันหยดคลีนให้ผมที
ครับ
ตัวนี้กระเบื้องโมเสสแตกหนึ่งชิ้น
ครับ
นะครับเปลี่ยนให้ด้วย นี่นะครับเก็บทำความสะอาดยาแนวที
ได้ครับ
นี่สีที่ล้นๆออกมาอะไรต่างๆนี่ตามมุมตามขอบ
ครับ
อ่ะทีนี้มาถึง ฟอร์เดน ตัวนี้นะครับ ทำความสะอาดแล้วเอายาแนวลงขอบให้ผมที
อ่า ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ
ครับ
รอบเลยนะ
ครับผม
แล้วเก็บทำความสะอาดพวกยาแนวพวกเนี้ย เนี่ยที่มันเกินไม่ต้องแถมให้ผมครับผมเอาพอดีพอดี
อ่า ได้ครับ
โอเค ออกครับ
อันนี้ต้องยาโอเคห้องระหว่างระหว่าง
เดี๋ยวก็ต้องซีลซีลให้เหมือนตัวนั้นเนี่ยคือต้องให้เสมอก่อนเสมอแล้วก็ซีล
ครับ
ทีนี้จะใช้ตัวไหนซีลเท่านั้นแหละจะเป็นแดปจะเป็น พี ยู ซิลิโคน หรือจะเป็นตัวยาแนวตัวเดียวกันกับที่นะก็ใช้ซีลตัวนี้ ปกติตัวนี้ช่องนี้ใช้อะไรซีล
เอ่อใช้ซิลิโคนสีนี้
อ่ะงั้นเอาสีเนี่ยครับซีลช่องนี้ตรงบันไดให้ผมด้วย
ได้
ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมดแล้วเนาะอ่ะ ไล่ขึ้นมานะครับตามร่องต่างๆช่วยซีลให้นิดนึง
ครับ
เอ่อตรงนี้เก็บนะครับ เหล็กทาสีไม่ดีเป็นสนิมตรงนู้นแปะไม่ถึง
ครับ
ตรงนี้สามารถซีลได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตรงนี้ไล่ซีลด้วยนะ
ครับ
ตรงไหนเหล็กขาวมันถลอกก็ทาสีเก็บให้ผมที
จำได้
นี่นะครับ
ไม่จำได้
หน้าต่าง อันนี้ก็คือคลีนทำความสะอาด
ได้ครับ
พวกรอยต่อต่างๆผมดูแล้วโครงสร้างลักษณะกระจกของตัวนี้เป็นแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรั่ว
ตรงตรงตรงไฟนี่นะ
ตรงไฟก็ต้องสกิมเก็บทำความสะอาด
อ่า ครับผม
นี่แบบแบบรูปแบบเข้ามาแบบนี้ต้องมีช่องนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาไว้ให้แสงมันขึ้นมา
ไม่เป็นไร
เอ่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ
บันไดสำเร็จใช่ไหมลุงเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เป็นเป็น
เป็นของ
ไม้เทียม
เห็นเขายกมาทั้งกระไดเลยพี่ตอน
ก็ยกมาเป็นแผ่นแหละครับแต่ว่าโครงมันก็เป็นชิ้นมา
อ่า
ชั้นล่าง
ขนาดเขาล็อกมา
ครับ
อ่ะมาเข้าห้องนี้ก่อนนะครับ สำหรับห้องนี้ก็มีตามมุมห้องต่างๆที่มันเป็นคลื่น
ครับผม
มันไม่เรียบมันเป็นคลื่นมันไม่สวย เนี่ย เป็นคลื่นเป็นรอยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บผิวขอบเพราะเดี๋ยวเราทาสี การทาสีผิวผนังก็ควรจะพอประมาณระดับหนึ่งเนาะ
ครับครับ
เนี่ยครับแต่งเฟรมอลูมิเนียมทุกบานเลยนะครับ
ครับ
อันไหนที่แต่งไว้แล้วมันนูนคือมันนูนแค่ช่วงนี้แต่ตรงนี้พอมันสัมผัสไปมันตรงนี้มันเป็นร่อง
มันเว้า
ก็ skim ให้ผมเพิ่มอีกนิดนึงให้หน้ากว้างหน่อย
ครับ
นี่ครับตรงนี้ก็นูนนะครับรูด
ครับ
ผมว่านั้นน่าจะใช้ skim มากกว่าใช้ขัดมั้ง skim ตานี้ไล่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 ทิ้งออกมา
ครับ
หน้าต่างอลูมิเนียมดูแล้วไม่รั่วนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันตามข้อมูลต่างๆมันมีคลื่น
เนี่ยกระเทาะ
ตรงนี้รวมอยู่ในรายการอยู่แล้วซึ่งก็ต้องเก็บทุกบาน
เก็บเป็นวงๆไป
ฝั่งนี้สันของประตูฝั่งนี้นะครับขัดทาสีใหม่เนื่องจากมันเป็นคลื่นนะครับ
ครับ
ทาสีข้างบนเนี่ยเหมือนทาแล้วข้างล่างลืมทาหรือทาวิ่งไปรอบหนึ่ง ตัวนี้รอยร้าวด้านในก็เก็บนะครับ
ครับผม
สันประตูทาสีปกติ ตัวนี้ที่แปะสติกเกอร์ไว้ก็คือเก็บทำความสะอาดพวกซิลิโคนพวกแรปต่างๆที่รูดไว้
ครับ
อันนี้นะครับผนังพวกปูนอะไรที่มันปูดมารอยร้าวต่างๆพอเข้ามาด้านใน เข้าด้านในน้ำไม่รั่วครับปกติขังน้ำแล้วโอเค เก็บ พวกรายละเอียดต่างๆของข้างบนนะครับที่ตัวลูกดิ่งมันเปิดอะไรมันเปิดเก็บทำความสะอาดยาแนวทีนึงที่มันเลอะๆนะครับอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของน้ำที่ต้องคีน ขัดออกไหม อ่าไม่รู้เปิดอะไรไม่รู้สีฟ้าๆเปิดสีเปิดอะไรนะครับ ตัวนี้จะมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยพอรับไหวแต่ขอให้ทำความสะอาดก่อน ซีลพวกขอบนี้
ครับ
นะครับให้ใหม่ที
ได้ครับ
นะครับตัวนี้คือตัวไฟของเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับผม
สายมาครบเนาะหนึ่งสองสาม อืม น้ำจะขังบริเวณขอบนิดนึงเพราะขอบมันสูงกว่าไม่เป็นไรพอรับได้ คีนพวกยาแนวตามมุมต่างๆข้างล่างแบบพวกนี้ครับที่มันใหญ่เวอร์เกิน
ครับครับ
นะครับมันก็ได้ไม่ต้องแถมให้ผมเยอะก็ได้เอาพอดีพอดีเนาะ
ครับมันล้น
อ่ามันล้นไปหน่อย เก็บทำความสะอาดพวกนี้ครับสีต่างๆที่มันกระเด็นหลุดออกมา ตัวนี้ก็เป็นพวกรอยต่อที่รูดระหว่างรอยต่อไว้สีมันเปิด แดบมันเปิดเก็บทำความสะอาดตามมุมต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ที่ปูนที่อะไรต่างๆที่มันเป็นก้อนๆอยู่นะครับตรงนี้แหว่งตรงนี้ปูดก็เก็บขัดให้ทีส่วนแนวนี้จะเป็นคลื่น
ครับผม
ตามผนังส่วนมากเป็นคลื่นตัวนี้ก็เป็นปูนล้น ที่ลูกดิ่งไว้ยังไม่ได้ขัด ขอบนี้ก็ยังล้นเฟรมนะครับก็เก็บแต่งให้หน่อย ส่วนตัวนี้รอยร้าวครับรอยร้าวตรงนี้
ครับ
ผืนนี้เป็นผนังชิ้นเดียวใช่ไหมครับมาจากนู้นน่ะ
ครับ
แต่ทำไมมันร้าวตรงนี้เนาะ มันรับแรงอะไรของมัน
มัน น่าจะเป็นจุดเปราะบาง
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ร้าวเนี่ย อย่างนี้ถือเป็นโครงสร้างไหม
โครงสร้างครับ
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าผ่านไปปีนึงแล้วมันยังร้าวอยู่มันยังมีปัญหานะจุดเดิมๆก็ยังแก้อยู่เนาะ
ใช่
เพราะตรงนี้ปกติไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะตรงขอบบานอลูมิเนียมนะครับเหมือนเดิมเก็บรอยผิวต่างๆนะครับตรงนี้มีรอยร้าวหนึ่งจุด แล้วก็มาดูตามมุมนี้ มุมนี้ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ แต่เก็บได้ก็เก็บนิดนึงนะครับตามมุมให้ช่างสีเน้นเลย นี่ครับตรงขอบเฟรมต่างๆมันมีปูนล้นไว้บ้างปูนปูดบางทีมันมันเหมือนวิ่งมาเฉยแล้วก็แหงนขึ้นเลยเงี้ยอ่ะเก็บให้ผมที บานขอบรอบบานเลยนะครับภายใน ส่วนภายนอก ภายนอกก็จะมีรอยร้าวเก็บงานพวกสีต่างๆนะครับตรงข้างล่างนะยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ขัดยังเป็นปูดที่ปูนเป็นอะไรอยู่นะครับเนี่ยที่เหล็กก็เก็บงานสีให้ผมที่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ที่สกินผิวไว้เริ่มร่อนแล้ว อาจจะโดนลูกไฟจากการออกเหล็กเชื่อมเหล็กก็เก็บงานเก็บสีให้ผมที่สีดำสีน้ำมันที่เปิดกับขอบนอกนะครับ มันก็จะมีรอยร้าวตามบัว บัวต่างๆขอบตรงนี้ แล้วก็สีเลอะนะครับตัวนี้เนี่ยปูนอะไรมานี่ มีไม่เยอะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแผ่นมาอยู่แล้วนี่เนี่ย มันไม่ได้เอามาแปะเพราะฉะนั้นรายการมีเยอะแต่ที่เหล็กสามชิ้นเนี้ย ทาสีใหม่หมดเลย ทั้งนอกในเลยนะครับเพราะว่าดูก็แล้วนอกยังไม่ได้ทาก็มี ผิวๆไว้ ฝนตกดีครับข้างบนจะได้ ขึ้นดูแล้วไม่มีรอยน้ำ อ่ะห้องนี้ตรงนี้มีรอยร้าวหนึ่งเส้นนะครับ
ครับ
นี้มาอีกห้องหนึ่งด้านนี้ยังไม่ได้ทาสี สันประตูอาจจะบางๆเหมือนแบบฝั่งเนี้ยยังไม่ได้ทาสี เพราะนั้นขัดแล้วก็ทาสีให้ผมที อ่ะทีนี้เรามาดู มันจะมีรอยร้าวมุมนะครับซึ่งสกินติดไปหน่อยนึงแล้วอ่ะก็เก็บเพิ่มให้หน่อย
อ๋อ
ผนังตามขอบด้านข้างต่างๆนะครับ ตัวนี้ผนังโอเค เดี๋ยวก่อนที่จะทาสีก็ต้องมีการขัดกันอีกทีหนึ่ง อย่างตรงนี้เหล็กหรืออะไรไม่รู้โผล่มา อาจจะเล็กๆอ่ะอืม อ่ะตัวนี้นะครับขอบอลูมิเนียมเหมือนเดิมเลย แต่ผมเชื่อว่าไม่รั่วนะ ลักษณะการวางกระจกใช้การเลือกใช้รูปแบบของตัวบานอลูมิเนียมคิดว่าไม่รั่ว นี่นะครับเก็บรอยตรงนี้รูก็เริ่มเลย รอยรอบนะครับด้านล่างด้วย ด้านล่างนี่ปูนลูกดิ่งกระเทาะแล้ว อาจจะต้องแซะออกแล้วก็สกิมเข้าไปใหม่ช่วยหน่อย ข้างนอกครับข้างนอกก็จะมีรายการเกี่ยวกับ การเก็บสี เก็บสีที่ล้นออกมาพวกนี้นะครับแล้วก็รอยต่อรอยร้าวของตัวบัวประดับข้างวงกบ สองฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับก็ยัง มีรอยร้าวอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยรอยเลื้อยของผนัง ที่มาชนกันมาฉากกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งช่างสีเก็บเลื้อยไปหน่อย นะครับขอบอลูมิเนียมก็เป็นเกี่ยวกับทำความสะอาดสีต่างๆ ที่เหลืองที่อะไรนะครับ ก่อนส่งมอบงานก็คงมีการคลีนทำความสะอาดอีกทีเนาะ อ่ะรายการภายในก็มีประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมฝากตรงตรงนี้ด้วยนะครับ
ตรงไหนวะ
ตรงขอบ
อ๋อตรงนี้นี่มองไม่เห็นเนี่ย
อ๋อได้ได้
แต่งสีนิดนึงจะถอดลงมาก่อนหรือว่าจะทำทีหลังก็ได้ พื้นไม้พวกนี้ต้องระวังเรื่องน้ำให้ดี
อืม
ระวังเรื่องน้ำแค่นั้นแหละ เพราะมันเป็นพื้นที่เขาเทแล้วเขาก็เอาตัวนี้มาปิดหน้าเพื่อความสวยงาม ความสะอาดก็คือพวกขั้นบันไดทำความสะอาดนะครับคลีนรอบสุดท้าย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปดูภายนอกกันครับนะ